เดี๋ยวเราจะเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะครับก็คือเรื่องไอไอไข่ วัดเจดีย์อันเนี้ยพูดตรงๆนะผมเนี่ยไม่ได้มีความแบบ ความผูกพันกับไอ้ไข่อะไรพวกนี้มาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าแบบ มันจะมีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นได้แต่เห็นหนังเรื่องนี้เองก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่ากระแสไอ้ไข่มันจะหมดไปหรือยังเหมือนกันนะตอนที่หนังเรื่องนี้จะเข้าฉายแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยลองให้โอกาสเขาดีผมไม่ได้มองจะไป reaction หนังเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกว่าจะคำว่ามันเป็นโจ๊กหรือมุกตลกนะทุกคนผมมาดูด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเปิดใจเราลองเปิดใจมอบอะไรบางอย่างมองอะไรบางอย่างที่มันใหม่ที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันแปลกออกมาลองดูว่าเฮ้ยมันจะให้ความรู้สึกกับเรายังไงเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเปิดใจในแง่นี้คล้ายๆกันแล้วกันว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นแบบเป็นเป็นโจ๊กอย่างเดียวลองมองว่าเฮ้ยมันยังมันอาจจะให้บางอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้อันนี้ก็ก็แลกเปลี่ยนกันให้ฟังแล้วกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยระหว่างตัวอย่างของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เฮ้ยช็อตแรกก็ไม่แย่นะ เฮ้ย
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเองแล้วก็กลับไปเกิดเสีย
ก็ดูดิ
เรื่องไอ้ผีวัดร้างอีกแล้ววะมันจะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อืม
ฤทธิ์เดชของไอ้เด็กนั่นน่ะมันเหลือเชื่อจริงๆ
อ๋อ เป็นตำนานของไอ้ไข่ไม่ใช่ว่าแบบคนมาขอไอ้ไข่ใช่ไหม
ชาวบ้านพูดกันมาถึงว่าที่วัดนั่นน่ะมีผีดุ
เฮ้ย
บอกชาวบ้านห้ามย่างกรายเข้าไปแถวนั้นเด็ดขาด
ดูดีอยู่นะ
นี่ไอ้หนูเอ็งมาทำอะไรแถวนี้ดึกดื่นให้ข้าช่วยพาไปส่งบ้านไหมล่ะ
ข้าไปไหนไม่ได้หรอก ข้าต้องเฝ้าวัด
สมบัติที่เองเฝ้าอยู่ไม่ใช่กงการของผี
ข้าไม่ใช่ผี
โอ้โห โอ้โห
ให้ข้าอยู่แบบสงบสงบบ้างไม่ได้เลยหรือ
ปล่อยวางไส้ไข่มิฉะนั้นเจ้าจะถูกข้ากักขังให้เป็นทาสข้าไปชั่วกับชั่วกัน
โอ้โห
พี่ก็แค่ไม่อยากให้เองต้องโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่พี่ทำเพื่อเองนะใคร
โอ้โห
นี่
ผู้คนทั่วสารทิศด้วยนะ
หรือเปล่า หรือว่าเป็นผีเฝ้าวัดอย่างที่คนเขาพูดกัน
แต่ถ้ามีไข่ด้วยแล้วก็ไอ้แดงชนะแน่
ช่วยพี่ด้วยนะไข่เอ้ย
ไข่ร้อยผู้มีบุญมา แล้วไข่จะ
โอ้โห
พี่
หนึ่งในวิชากสุนพจน์ ในตำราระบุไว้ว่าสามารถชนะได้แม้แต่เทวดา
วันเทศหรือเปล่า
ไอ้หน้าไหนมาทำร้ายเพื่อนกู มันต้องเจอกับกู
โอ้โห เชี่ยซูเปอร์แมน เฮ้ย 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 เฮีย ขอไหว้ได้รับด้วย โอ้ เอาวะ เอากับเขาเว้ย เอากับเขาเว้ย เฮ้ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เอาจริงๆนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นดูด้วยความรู้สึกแบบไหนนะ แต่สำหรับผมอะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเว้ย มันก็โอเคนะเว้ย มันแบบ มัน มันมีทุกอย่างที่อะไรแบบนี้ควรจะมีอะคือ ในเชิงของแบบ อ่ะถ้าเราตัดความเป็นแบบความเป็นความเชื่อของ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 เราออกจากไปจากสมการนี้เลยนะไอ้เรื่องความเชื่อไอ้ไข่มีจริงไหม ไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมอ่ะพวกนั้นเราตัดออกจากสมการไปนะแล้วเรามองหนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องนึงที่มีตำนานของสิ่งนี้เกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าในเชิงของงานสร้างในเชิงช็อตในเชิงของรูปอ่ะผมว่ามันอยู่ในโซนที่รับได้นะเว้ยเราเคยเจอหนังที่มันเป็น หนังที่ย้อนยุคหนังที่เป็นหนังตลกหนังที่แบบ ที่มันเห็นออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันน้อยกว่านี้ งานสร้างอะไรต่างๆเรารู้สึกว่ามัน cheap กว่านี้แต่อันเนี้ยในเชิงของงานสร้างในเชิงของอะไรอ่ะมันโอเคมากๆแม้แต่ตอนที่แบบปล่อยเป็นพลังนู่นนั่นนี่ถึงผมจะรู้สึกว่า มันมันออกจาก comedy ไปหน่อย ในเชิงของความเท่อะไรนู่นเนี่ยมันออกจาก comedy ไปหน่อยด้วยเนื้อหาของการที่แบบเป็นผีเด็กมาเจอกันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในไม่ทำในเชิงของความเชื่อความลึกลับแต่เขาแบบผีเป็นวิญญาณเป็นซูเปอร์มันคือซูเปอร์ฮีโร่มันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยเป็นแค่ซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นไอ้ไข่เป็นวิญญาณเป็นผีต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองคือมันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ช็อตสุดท้ายที่บินขึ้นไปเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหมคือพูดว่าซูเปอร์แมนแต่ผมนึกถึงอีกฉากหนึ่งเข้ามาคือ Neo ใน The Matrix ภาคสองที่มันบินขึ้นไปหาผู้พยากรณ์อ่ะคือแบบ มันมันคือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ แฝงด้วยความเชื่อทางศาสนาที่ไม่ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าศาสนาอะไรแฝงเข้ามามีความเชื่อมี element ความเชื่อใส่เข้ามา น่าสนใจ คือ คือดูอ่ะมันต้องทำใจตัดจากเราไม่เชื่อสิ่งนี้ด้วยนะมันถึงจะโอเคถึงจะแบบ take it serious ได้แต่ผมผมไม่ได้มีมีความเชื่อที่มันอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ตรงกับกับสิ่งที่หนังอยากจะเล่าอยากจะบอกผมก็จะมีความแบบตะขิดตะขวงนิดนึงแต่ว่าถ้าเราตัดพยายามจะตัดสิ่งนั้นออกแล้ว แล้วแล้ว take ในสิ่งที่มันเป็นอ่ะผมว่ามันก็มันก็อยู่ในโซนโอเคอาจจะมีบางช็อตที่ตลกหรือมี acting บางอย่างของน้องคนที่เล่นเป็นไอ้ไข่ที่ ผมว่ามันมันควรจะหาเด็กที่มันเล่นได้กว่านี้เพราะมันเป็นตัวหลักหรือมันอาจจะมีเนื้อหาอะไรมีช็อตแปลกๆที่มันรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายหนังเรื่องอื่นหรือเป็นเอฟเฟกต์แบบที่เราเคยเห็นมาจากหนังเรื่องอื่นหรือเป็นเอฟเฟกต์ที่เราเห็นตาม YouTube ต่างๆนานาก็แหละแต่ท้ายที่สุดแล้วผมรู้สึกว่า มันโอเคในสิ่งที่มันเป็นเว้ย ผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะเพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อคนที่แบบไม่ได้เชื่อในสิ่งนี้ดูเขาทำเพื่อในเพื่อ เพื่อคนที่เชื่อในสิ่งนี้มาดูแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความเชื่อนี้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันน่าจะได้ผลแล้วก็ดูจากตัวอย่างนี้มันก็เฮ้ย มันก็ work ใน ในระดับหนึ่งนะเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้แย่นะเว้ยเออเออเออถามในช่องแชทแล้วกัน ว่ายังไงกันบ้างนะฮะอาจจะ delay นิดนึงผมไม่รู้ช่องแชทจะขึ้นมาทันหรือเปล่านะครับ <laughs> คุณ คุณสวัสดีคุณดาร์คไซเดอร์ด้วยนะฮะ คุณเคิร์ฟบอก what นะคุณกาสกาสบอกผมว่ามันดูโอเคอยู่นะครับ เออผมก็ว่ามันโอเคนะครับ คุณเคิร์ฟบอกไอ้ไข่ versus Superman Dawn of Justice เออนะครับ แล้วก็ไอ้ไข่ออกไปก็ลองบอกกันมาได้นะ ความรู้สึกต่อตัวอย่างไอ้ไข่นะศูนย์ถึงห้าคุณรู้สึกยังไงกับมัน หรือเอาแค่ความรู้สึก pure ๆก็ได้นะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็มันดีกว่าที่คิดละกัน อาจจะที่อาจจะพูดไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่ว่ามันดีกว่าที่ผมคิดด้วย production ด้วยงานสร้างด้วยแบบบรรยากาศต่างๆ มันรู้สึกเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมันไม่ใช่แบบว่าฉันมาขออย่างเดียวแต่มันมี story มีเนื้อหาเอ้ยทำไมไอ้ไข่ต้องอยู่ตรงนี้เฮ้ยมันมันใช้ได้นะมันใช้ได้สำหรับผมเลยทีเดียวนะครับ